สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Norro and Me นะจ้า มื้อนี้ได้ไข่มดแดงในอันน้ำเกลือมาค่ะพี่น้อง ก็เลยว่าจะลองเฮ็ดยำไข่มดแดงเบิ่งจ้ะ จะกินกับข้าวเหนียวนะจ้ะ ข้าวเหนียวก็แช่ไว้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเฮานึ่งข้าวเหนียวก่อนนะจ้ะ นึ่งข้าวเหนียวรอแล้วเฮาก็มาเฮ็ดยำไข่มดแดงกันจ้า จ้า ข้าวเหนียวแช่ไว้ตั้งแต่มื้อคืนแล้วจ้ะ ถ้าผู้ใดบ่มีเวลาก็แช่ไว้ชั่วโมงหนึ่งก็ได้จ้ะ ใส่น้ำอุ่นแช่ไว้นะจ๊ะ มาใส่หวดเลย นี่นะข้าวเฮา เดี๋ยวไปใส่หวดนึ่งเลยจ้า เดี๋ยวมาลองแกะเบิ่งนะจ้าว่าสองกระป๋องนี่มันจะได้หลายปานใดเนาะจ้า เวลาแกะก็ระวังมือนิดนึงเด้อจ้าพี่น้อง มันคมแหมจ้า ลองเทเบิ่งว่าจะได้หลายปานใดเนาะ เดี๋ยวเฮาค่อยไปกรอง เทออกมาเบิ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวเฮาค่อยไปกรองเอาน้ำเกลือออกนะจ๊ะ ไข่มดแดงเทออกให้หมดเลยจ้าพี่น้อง ของมันแพง เสียดายเนาะจ้า เดี๋ยวลองกรองเบิ่งเด้อ บัดนี้เฮาสิได้หลายปานใดเนาะ ได้หลายเติบอยู่จ้า ได้เกือบถ้วยก๋วยเตี๋ยว ถ้วยก๋วยเตี๋ยวหนึ่งพุ้นละ ได้เคิ่งถ้วย เดี๋ยวเฮามาเอาน้ำร้อนนะจ้า ล้างน้ำเกลือออกอีกจักหน่อยหนึ่ง แล้วเฮาก็ไปเตรียมเครื่องนะจ๊ะเนาะ เอาน้ำร้อนใส่นิดนึงนะจ๊ะ ล้างน้ำเกลือก่อน แล้วเฮาค่อยกลับไปกรองออกอีกรอบนึงนะจ๊ะ เพราะว่าเพิ่นแช่น้ำเกลือมาย้านเค็มนะจ๊ะ เค็มหลายก็บ่ดีเนาะ หลังจากลวกน้ำร้อนแล้วนะจ้าพี่น้อง ก็จะได้อ้อเจาะหนึ่งนี่แหละ เดี๋ยวเราก็มาใส่เครื่องปรุงนะจ้า ใส่อันหอมแดง ผักชีกับพริกนะจ้า ใส่ลงไป ใส่เขียงไว้มันก็เลย เป็นทุลักทุเลจักหน่อยเนาะพี่น้อง ก็บ้านนี้ใส่บักนาวจักหน่อยหนึ่งอะจ้ะตัดเค็มเนาะจ้ะใส่ไปหน่อยหนึ่งใส่พริกป่นไปนำหน่อยหนึ่งพริกป่นมาแต่บ้านเฮาเด้อจ้ะมาแต่เมืองไทยใส่ไป มักเผ็ดก็ใส่หลายนะจ๊ะมักเผ็ดก็ใส่หลายบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยก็ใส่น้ำปลาร้านำเด้อพี่น้องใส่น้ำปลาร้าลองเบิ่งจักช้อนเดียวก็พอย้านเค็มเนาะคนบาดนี้หอมไผหอมบ่ข่อยหอมหอม หอมน้ำปลาแดกหอมน้ำปลาร้าจ้าหลังจากนั้นเสร็จแล้วจ้าเรียบร้อยเฮาก็ซิมเบิ่งมักบ่มักจั่งใดเฮาก็ค่อยซิมเบิ่งนะจ้ะได้ถ้วยน้อยหนึ่งจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเฮารอข้าวเหนียวสุกก็กินได้เลยนะจ้าเดี๋ยวรอข้าวเหนียวสุกนะจ้ามาจ้ายำไข่มดแดงแซ่บๆนำกันจ้า มีเครื่องเคียงพร้อมได้มีผักใส่ผักไว้เพื่อความสวยงามนะคะพี่น้อง มีข้าวเหนียวพร้อมแล้วก็สตรอเบอรี่ลูกบักใหญ่เลยจ้ะ How you eat egg fried rice? You like crunchy, aren't you?
Finish.
แซ่บบ่
แซ่บอีหลีอหลอ
แซ่บอีหลีเอาเลย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ ตอนนี้ช่องผมมี Super Thanks ก็ส่งมาได้นะครับ Thank you for watching. We have Super Thanks now. You can support Norro and me by sending Super Thanks or Super Sticker. Please don't forget to subscribe. Thank you.